ทีมงานกุหลาบขาวนะครับ
เรียบร้อย
กุหลาบขาวนะครับสามสิบเจ็ดสิบนะครับเลขกำกับนะครับ
ขึ้นสูงสูง
กุหลาบขาว
ลงซาซาตกใจใจนี้หลาย ไปที่นั่น กุหลาบขาวโจโชคดีสามสองหนึ่งมา
ลูกไป ไปลูกไป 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 ไปลูกไปที่นี่เลย
ดาว
ที่นี่เลยนะครับกุหลาบขาวนะครับพี่น้องครับเนียนมากๆนะครับจังหวะแรกนะครับ
จังหวัดสุดท้ายนะครับเบิ่งจังหวัดสุดท้ายเด้อชื่อจัดนะครับ
ล่างไปลูกล่างไป
เบิ่งเด้อลาเด้อ กับตัวเด็กมันสูงนะ เจ็ดสิบแปดสิบตรงนี้ นะเบิ่งกันไป กับมันเป็นบังไฟชุนวนนะ หมอพร
ครับทีมงานกุหลาบขาวนะครับ นี่ครับ ทีมงานกุหลาบขาวนะครับโดดนมอย่างเดียวนะครับปลาละวานะครับ
ดูดแปดบ้านเลย สิบเอ็ดบ้าน
โดดนมอย่างเดียวเลยนะครับปลาละวานะครับ
มันกลับมาแล้วไอ้แฟรงค์ มันนอนรอ เจ็ดแปดเก้าคืน แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงมันขึ้นไปแล้ว
นะครับทีมงานกุหลาบขาวนะครับชุดใหญ่มากๆนะครับนี่ นี่ครับ
ชัดเจนตลอด แต่มันก็ไม่ขยับ
กุหลาบขาวนะครับ สวยงามมากๆนะครับทีมงานกุหลาบขาวนะครับนี่ ชุดใหญ่นะครับชุดใหญ่มากๆเลยครับมันนี่กุหลาบขาวนะครับ
กำลังไปร้อย แปดสิบ เด้อ กลับหลุดไปนะครับหลุดไปครับ
ครับ
เบิ่งควันปุ่มปุ่มขึ้นไปนะท่านเด้อ
ครับทีมงานกุหลาบขาวนะครับ เยอะมากๆนะครับนะครับ
สองร้อย ยี่สิบผ่านไป กับเป็นค่ายไฟที่น่าจับตามอง
มันจบแล้วไอ้แฟง
กุหลาบขาว
เบาว่าจะได้
เบา
คันนี้แหละตีออกไม่ได้
สองร้อยสี่สิบ
มันจบแล้วมัน
ประมาณร้อยห้าสิบหรอ